สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเถ้าแก่ใหม่นะครับ ช่องที่จะช่วยท่านสร้างรายได้ แล้วก็เติบโตไปในโลกออนไลน์นะครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ 5 เคล็ดลับในการจะเพิ่มรายได้ใน YouTube โดยการทำนายหน้าออนไลน์ หรือการทำ Affiliate Marketing ครับ ใครยังไม่ได้เริ่ม หรือใครยังไม่ได้รู้จัก หรือใครเริ่มแล้วยังไม่มีรายได้ ลองติดตามคลิปนี้ดีๆเลยนะครับ เคล็ดลับที่ 1 ครับ สิ่งแรกนะครับในการที่จะทำตัว Affiliate Marketing บนช่องทาง YouTube นั่นก็คือเลือกสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายครับ การเลือกสินค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณต้องรู้นะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยเป็นใครนะครับ เช่นนะครับช่องของคุณเนี่ยทำเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ คุณก็อาจจะเลือกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอาหารเสริม หรืออุปกรณ์ออกกำลังกาย จะได้ตรงใจกับคนดูมากที่สุดนะครับ ถ้าท่านทำช่องท่องเที่ยวนะครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับท่องเที่ยวนะครับ เป้ต่างๆนะครับ ถ้าท่านทำช่องเกี่ยวกับการรีวิวรถนะครับ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับรถนะครับ ก็เข้ามาเกี่ยวข้องได้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ลองนะครับเข้าไปดูในช่องทางนะครับที่เป็น Marketplace นะครับที่จะเชื่อมโยงนะครับ ซึ่งปัจจุบันครับ YouTube ก็เชื่อมโยงกับตัว Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านเพียงแต่ทำคลิปให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เลือกสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เท่านี้ท่านก็สามารถสร้างรายได้จาก YouTube แน่นอนครับ เคล็ดลับที่ 2 คือการสร้างคอนเทนต์ช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้านะครับ คนครับมักจะค้นหาสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับเขานะครับ หรือให้คำแนะนำนะครับ เช่นนะวิธีการลดน้ำหนักแบบง่ายๆนะครับ หรืออุปกรณ์ทำกาแฟที่ดีที่สุดนะครับ คุณสามารถทำคลิปรีวิวหรือทำเกี่ยวกับตัว how to สั้นๆนะครับ ที่ช่วยให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของเขาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เมื่อท่านทำคลิปนี้แล้วนะครับ ท่านต้องไปติดแท็กตัวสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคลิปที่ท่านพูดถึงนะฮะ กรณีที่ท่านพูดถึงตัวลดน้ำหนักนะครับ ก็ติดผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลดน้ำหนักนะครับ พูดถึงอุปกรณ์ทางด้านกาแฟ ก็ติดแท็กตัวสินค้าที่เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ เครื่องบดกาแฟนะครับ หรือเมล็ดกาแฟก็สามารถทำได้นะครับ เคล็ดลับที่ 3 นะครับ ใช้คำกระตุ้นให้คนคลิกนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่คำกระตุ้นให้คนคลิกเข้าไปด้วยนะครับ เช่น กดปุ่มด้านล่างนี้หรือสั่งซื้อสินค้าตรงนี้นะครับ ดูราคาพิเศษนะครับ คลิกเพื่อรับส่วนลดนะครับ การใช้ call to action ครับ จะช่วยให้เราเนี่ยมีโอกาสนะครับ ในการที่จะเพิ่มลิงก์นะครับ เพิ่มโอกาสในการที่คนกดเข้าไปดูและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ ยิ่งเรากระตุ้นให้คนเนี่ยเขารู้สึกต้องรีบซื้อนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ หมดแค่เดือนนี้ หมดแค่ตอนนี้ครับ จะยิ่งดีมากๆ โอกาสเกิด conversion โอกาสเกิดยอดขายในการทำนายหน้าเพิ่มมากขึ้นครับ เคล็ดลับที่ 4 ครับ การใช้ SEO ให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราทำคลิปนะฮะในช่องทางของ YouTube นะฮะจำเป็นต้องมีการวางแผนเรื่องของการทำ SEO ด้วยนะครับ ตัว Title ท่านจะวางยังไงนะครับ ตัว Description ท่านจะวางยังไงนะครับ ในรายละเอียดของตัวสินค้าหรือคลิปวิดีโอเราก็ต้องพูดถึง keyword นั้นด้วยนะครับ การใช้ keyword ในคลิปและก็คำอธิบายครับเป็นสิ่งสำคัญนะ เช่นนะครับหากเรารีวิวตัว gadget นะครับ ก็ลองใช้คลิปคำว่ารีวิว gadget นะครับเด็ดนะในปี 2025 นะครับ ราคาดีบวกกับการใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้คำที่คนมักมีการค้นหาบ่อยๆ ในคำอธิบายครับ เช่นรีวิวอุปกรณ์ครับ gadget สำหรับการทำงานนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในคลิปของคุณให้ติดอันดับบน Google นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมก็คือการใส่ตัวแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะครับ หรือเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าของเราด้วยนะครับ เช่นตัวรีวิวสินค้านะครับ หรือ Affiliate Marketing นะครับ หรือ Hashtag ที่เป็นแบรนด์ของตัวสินค้า อย่างนี้เพิ่มโอกาสในการติด SEO นะครับ เคล็ดลับที่ 5 ครับ สร้างความน่าเชื่อถือในช่องของคุณนะครับ คนเราครับมักจะซื้อสินค้าของคนที่พวกเขาไว้วางใจครับ ฉะนั้นครับอย่าลืมสร้างความสัมพันธ์กับคนดูครับ เช่นนะคอยตอบคอมเมนต์นะครับ หรือแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับ ว่าเราใช้สินค้าแล้วเป็นยังไง ใช้บริการแล้วเป็นยังไงครับ ถ้าคุณพูดถึงสินค้าที่คุณไม่ชอบนะครับ ก็ลองพูดตรงๆว่าอันนี้มันไม่ดียังไง มันไม่โอเคยังไงนะครับ และถ้าคุณรู้สึกดีก็บอกไปเลยครับว่ามันดียังไงนะครับ อย่าไปเฟกนะครับ ยิ่งคุณครับมีความซื่อสัตย์ยิ่งทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกได้ว่าคุณเป็นแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็น่าติดตาม และเขาก็จะไว้ใจในการที่จะ สั่งซื้อสินค้าหรือบริการผ่านช่องทางของคุณ ทั้งหมดนี้ครับคือ 5 เคล็ดลับในการจะเพิ่มรายได้บนช่อง YouTube ในปี 2025 นี้นะครับด้วยการทำสินค้าที่ติดตัวแท็กสินค้าหรือการทำตัว Affiliate ครับใครที่เริ่มต้นทำตามนะครับในวันนี้ครับก็รับรองได้เลยครับว่าก็ท่านมีโอกาสนะครับในการได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆโอกาสในการสร้างรายได้สร้างเงินล้านแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ